สวัสดีค่ะ Erk นะคะ วันนี้ค่ะ Erk ก็มี beauty tips ดีนะคะ มาฝากกับคนที่ไม่สระผมนะคะ แล้วก็ชอบมัดผมเป็นประจำนะคะ การมัดผมที่ดูยุ่งเหยิงเนี่ยทำให้เราดูเสียบุคลิก แต่ว่าเราทำให้การมัดผมของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้ยังไง แล้วคนอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมาก นั่นคือการใช้เครื่องประดับนะคะ บนผม เออยกตัวอย่างเช่นการติดดอกไม้เนี่ย Erk ก็มัดนี่คือไม่ได้สระผมนะคะ แล้วก็ทำให้ผมมันดูยุ่งๆในการมัดขึ้นไป มัดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าถ้าเราใส่เสื้อยืดนะมันก็ดูไม่ดี แต่สมมุติว่าเรามีเครื่องประดับเข้าไปหน่อย สมมุติติดดอกไม้เข้าไปนะคะ อ่า มันก็ทำให้ทรงผมของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น ดูน่ารักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้คนไม่ได้โฟกัสเรื่องการไม่สระผมของเรา กับอีกในหนึ่งสมมุติว่าเราติดโบเลย การติดโบนะคะ ก็ช่วยทำให้คนนะคะดูภาพรวมของโบมากกว่า เพราะโบมันค่อนข้างใหญ่ และอีกในหนึ่งที่จะมาแนะนำก็คือการใช้ผ้านะคะ ผ้าผูกผม การใช้ผ้าผูกผมเนี่ยอาจจะต้องใช้ทักษะในการผูกนิดนึง อย่างอันนี้เนี่ยมันเป็นลวดมาอยู่แล้ว การที่เราทำผมนะคะ เราใส่ผ้าคาดผมแบบนี้ก็ทำให้เราได้ทรงใหม่ดูน่ารักขึ้นนะคะ ทำให้คนไม่โฟกัสในเรื่องของผมที่ไม่ได้สระของเราด้วย หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนคงได้ TIPS ในเรื่องของการใช้เครื่องประดับนะคะ เพื่อดึงความสนใจจากการไม่สระผมของเราทำให้ทรงผมของเราน่ารักขึ้นไปได้นะคะ วันนี้นะคะ Erk ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ